ตาเพ่งเปิดเครื่องขึ้นนาซีแมนแล้วพี่น้องเกี่ยวว่าท่านถืออยู่ เนี่ยเห็นของโมกอยู่นี่ คิดว่า นาซีแมนของแท้ มาจะอาจมาพอแล้ว ของแท้อะไรนี่ บ่น่า ผิดดอก
อุ้ยพี่น้อง
ดินเหนียวทางดินเหนียวเพิ่น
แทกง่ายลึก
เห็นแทกง่ายลงอย่างเลิก
บึงพี่น้อง
นี่ งามๆเลยแต้มแรกของเฮา มาแล้วแต้มที่สอง
แต้มสองพี่น้อง
นี่
นี่
สองตัวงามๆสองตัวได้มกเราได้นี่พี่น้อง
มันหมานล่ะจ้า
ตัวงาม
ปากง่ายพี่น้อง
ตัวใหญ่ซ้ำสองตัวแรกพี่น้อง นี่ มาแล้วแต้มที่สามครับ
เบิ่งเด้อบาทนี้
อี
นี่
ใหญ่กว่าตัวแรกอีหลีเอ้ยงามๆเลยพี่น้อง
งามเลยจ้าโอ
บ่ทันเหี่ยวโอ้เหี่ยวจ่อยไว้บ่ทันเหี่ยว
้
<laughs> อุ้ยตัวผู
จวกเลย
อุ้ยตัวผูข้างดำปื้อเลย ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับที่เก่าที่ใหม่ ท่านผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ วันนี้พอกับตาเพ่งกระยาที่เก่าแล้วพี่น้อง พาหากบหาเขียดที่เก่า ลงไปชมเป็นกำลังใจตาเพ่งกระยา เอามื้อนี้เขาสิมันบ่พี่น้อง ท่านได้ขึ้นโคกขึ้นปลาอยู่ ท่านได้ไปหาซองไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ยังลงทงอยู่ นะครับไปลุ้นน้ำกัน มื้อนี้ว่าเขาสิมันหรือบ่สิได้จักแต้มเนาะครับ ครับไปลุยกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจจะหากบหาเขียดคือเก่าละจ้ะ ลุ้นกับ ยายอาจกับตาเพ่งเด้อจ้าพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ ไปจ้า
ตาเพ่งเปิดเครื่องขึ้นนาซีแมนแล้วพี่น้องเกี่ยวว่าท่านถืออยู่ เนี่ยเห็นของโมกอยู่นี่ คิดว่า นาซีแมนของแท้ มาจะอาจมาพอแล้ว ของแท้อะไรนี่ บ่น่า ผิดดอก <laughs> นะรุ่นยาด ของแท้คักๆแหละ ผลการแต้มแรกแห่งมันของเฮาแล้วพี่น้องมัน ดังปานนี้มันของแท้แหละ
ตะเพ่งพอ โอ้
แม่น
ตะเพ่งพอเด้อจ้าพี่น้อง พี่ปากง่ายทั้งพี่
นาน ดังพอขนาดรุ่นแต่ว่าตัวน้อยตัวใหญ่เท่านั้นโอ้ยอยู่ทางนี้บังเนาะ
บังตะเพ่ง
แกญาตินี่หลังจาก ทางนี้คูนบังแกออกบังทิวทัศน์พี่น้องทางนี้งามแล้วของแท้แหละถ้ารุ่นอุ้ยง่ายคือทรงใหญ่แท้
อุ้ย
แต่เบิ่งโตมันพี่น้อง
ง่ายใหญ่เถอะตะเพ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้อยู่อย่างเลิกคูด เห็นตัวแล้วอยู่เลิกอยู่เลิกแห้งพี่น้อง
อุ้ยยายอาจก็บ่ได้เอาถุงมือมานำถุงมืออยู่รถเด้อจ้ะ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วพี่น้อง ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่อุ้ยแต้มแรกแห่งมันของเฮามื้อนี้พี่น้อง
อุ้ย งามแท้พี่น้อง
อู้ ง่ายเลิกบ่
ไงคืออยู่เลือกแท้พี่น้อง
ง่ายเลิกบ่ยางแห้งตัวนี้ เถือลงไปบ่ยางคัก
กุ๊ก
ไก่สะ <laughs> สะ แต่ว่าท่านเหี่ยวอยู่ดอกพี่น้องว่าท่านเหี่ยวอยู่
อ้าว
นั่น ดึงท่านนี้ขึ้นอีกดึงทับปาก เพิ่นเต้นพี่น้อง จับระยะเต็มแรงแข่งมันมาแล้ว งามคือเก่าว่าท่านเหี่ยวอยู่พี่น้อง นี่
อุ้ยพี่น้อง
ดินเหนียวทางดินเหนียวเพิ่น
แทกง่ายเลิก
เป็นแทกง่ายลงของยางเลิก
เบิ่งพี่น้อง
นี่ งามๆเลยเต็มแหลกของเฮา
คนตุปูเลยจ้า
มาแล้วตัวนี้ไล่หอดทองเลยพี่น้อง บางตัวเพิ่นสิไล่แต่ข้างตัวนี้ไล่หอดทอง ลงไปหอดขาเลย
เหี่ยวจ้อย
เหี่ยวแล้วเหี่ยวบ่หลายคือ ไอ้อื่นไอ้เลิกแห้งเลย ตะเพ่งพลอยแล้วพี่น้อง พี่ ไงบ่ไงเลยเต็มฝ่ามือ ไงเต็มฝ่ามือเลยแต่บ่หัวตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง ตะเพ่งกำลังเอื่นญาติมา ทะลุนไปพร้อมกันครับ ลุนไปน้ำกันพี่น้องบัด ไงไง โตสีสมไงวะพี่น้องเบิ่งไงเพิ่น
เปิดเด้อพี่น้อง
เปิดเลยจ้า
อาจเปิดแล้วเด้อ
โอ้ยเหลืองหุยคือเก่าพี่น้อง
โอ้แข็ง
ที่ดินเหนียวอุ้ย แสดงว่าเพิ่นอยู่ก่อนนั่นน่ะเพิ่นเบียดลงห้อยเลย
แม่น
ห้อยแทงรถจนว่าพี่ ตัวเพิ่นเอียงแข็งแรงอยู่
ห้อยหล่อหลุด
ข้าก้อนหินขาวๆบางหนึงซื้อได้นี่ ซอยไว้จังบนนี้ลงแห้งอุ้ยตัวงามอยู่พี่น้อง
แข็งพี่น้อง
แข็งจุด
อู้ ยายอาจแกะบ่ออก
ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ อุ้ยรับปุ๋ย ค่อยๆ
แข็งเชาะ
ค่อยๆค่อยๆ
นี
อุ้ย่ตัวงามพี่น้องบัดนี้
ดินตกใส่
โอ้ยางงามเลยตัวที่สองก็ได้พี่น้อง
ดินตกใจเพื่อนพี่น้องยังหลับเสย
จับงานเลยมาแล้วเตรียมที่สอง
หมาน
ตัวงามๆคือเก่า
จับคือบถนัดเนาะวันนี้ยายอาจ
เงินใหญ่ก็ตัวแรกที่หยาด
เนียนจ้ะ
อุ้ย
อุ้ย
ใหญ่ก็ตัวแรกเอ้ยมึงแต่ขาหนา
บ่อยากขึ้นมา เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อบาทนี้
อีใหญ่ก็ตัวแรกอีหลีเอ้ยงามๆเลยพี่น้อง
นี่ งามเลยจ้าโอ
บ่ทันเหี่ยวโอ้ย้เหี่ยวจ่อยไว้บ่ทันเหี่ยว <laughs> อุ้ยตัวผู้
จวกเลย
อุ้ยตัวผู้ข้างดำปื้อเลยพี่
นี่ข้างเพิ่นตู้ผูพี่น้อง
ตัวผู้ตัวผู้
ตู้ผู
มันจะขาตรงกัน มาแล้วแต้มที่สอง
สองพี่น้อง
นี่
นี่
สองตัวงามๆสองตัวได้มกเราได้นี่พี่น้อง
<laughs> มันหมานล่ะจ้า
ตัวงาม
แต่สิบ่หมาน
บรรยากาศมื้อนี้ก็กำลังพอดีเลยแหละพี่น้อง บ่ฮ้อน นี่ก็ลงเลาะ ทางเราบ้านคนละพี่น้อง ติดทางดำเลย มัน รุ่นต่อไปพี่น้อง มันจักแต้มมือนี่ ที่แน่ๆมันแล้วสอง มาแล้วพี่น้องแต้มสาม สางเฟื่องขึ้น น้องพ่อหลด ปากง่ายเพิ่นไปน้ำเฟื่องเลยตัวนี้ ลุ้นกันครับ ตัวที่สามมา สิงามซ้ำสองตัวแรกบ่ครับ
เด้อพี่น้อง
หลังจากเลาะ
ยายอาจสิงัด
เป็นชั่วโมงพุ่นละนี่จังพอตัวที่สาม
ยายอาจเลาะจนเมื่อยยายอาจบ่ทันได้อยู่ ยายอาจบ่ทันพออยู่พี่น้อง
ตัวนี้เหี่ยวเร็วอุ้ยตีคิงแล้ว
เอา โต
ตีคิงแล้ว
เอา
จับระยะตีคิงแล้วเตรียมท่านานเฮ้ยเป็นท่าปากง่ายซื่อ
<laughs> อ้าปากง่ายพี่น้อง
ตัวใหญ่ซ้ำสองตัวแรกพี่น้อง นี่ มาแล้วแต้มที่สามครับ
มันหมาน
ตัวนี้เป็นเหนียวลายกว่าหมู
แล้วนี่หนังบ่
นี่
พี่น้อง
สามแต้มแล้ว
สามแต้มแล้วจ้ะพี่น้องหมานเด้อมื้อนี้
โอ้สามแต้มเลยก็มานั่นสวัสดีพอได้
<laughs>
กบ
ก็สิพ่อยายอาจเคลียร์จนเมื่อยจ้ะพี่น้อง
หายากแห้ง เป็นสามตัวนี่ก็สุดยอดล่ะ
เคลียร์เป็นเคลียร์เลยมื้อ
ถือว่าหมานหนึ่ง ตัวที่สาม <laughs> หาเป็นชั่วโมง ดีแน่แต่มันบ่แดดพี่น้องมื้อนี้ โอ้แต่หายาก <laughs> ทำเล คือพี่น้องแต่เคลียร์บ่พอ รอเมื่อยแล้วก็เข้าห่มพี่น้อง เติมพลังกินมันเผา เด้อพี่น้อง มันเผาเท่ากัน พี่น้องตะเพ็งปอกจะกินบ่ เขาห่มเพิ่มพลังพี่น้อง พักยก เลาะจนเมื่อยเหรอ
ยกใหญ่ <laughs> พักยกใหญ่พี่น้อง
หลังจากเขาจัดไป3แต้มแล้วพี่น้อง
นี่อาจเมื่อยมือ
หวานๆครับ ลงจุดแรกบ่พอกบเลยพี่น้อง ใหญ่ทำเลมาจุดที่สอง มาจุดที่สองมาลง แค่แน่พี่น้องเห็น3แต้ม งานของห้องมันพี่น้อง3แต้มงามๆนี่มกไงอยู่พี่น้อง กบหายาก3แต้มนี่ก็ ถือว่าฟุกเด้อพี่น้อง ฟุกคักๆเลยแหละ กบหายากล่ะ ลงถึงมองน้ำ ลงมองแรกยังบ่เห็นพ่อโต เสียหาจะว่า ง่ายทำเลมามองที่สองพี่น้อง ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชมช่องตะเพ่งสายล้อมาตลอดเป็นกำลังใจตะเพ่งขยายมาตลอดครับ คลิปนี้ตะเพ่งก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อจ้า
สวัสดีครับ นี่ก็ถือว่าฟุกถือว่าหมัน ละ3แต้มพี่น้องกบหายาก
หาจนเมื่อยพี่น้อง